สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้ว่าจะไม่มาก็ต้องมาอีกสักคลิปหนึ่งครับมีสองคลิปนะครับผมก็คือวันนี้ทำแบบว่าจะบอกเลยว่าร้านค้าหันษาโคตรคุ้มเลยครับแต่แต่ประเด็นหลักก็คือจะมาสุ่มนะครับผมทางด้านของชุดโคโน่นะครับผมหรือชุดอ่าพิโดแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมพิเศษนะครับผมสำหรับช่วงนี้สำหรับคนที่อยากได้ชุดงูนะครับผมก็คือเป็นชุดระดับตำนานชุดแรกเลยของ Free Fire นะครับนะครับผมนี่ก็เป็นชุดงูครอบบ้านะครับผมบอกเลยสามารถเปลี่ยนสีได้สี่สีนะครับผมก็มีแดงเหลืองม่วงฟ้านะครับผมบอกเลยโคตรเท่และมีท่าทางอีกมากมายนะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับผมก็มาให้สุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จัดได้จัดนะอยู่ในกาชานะครับสามเหรียญนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะครับผมสามารถสุ่มได้เลย พี่มีแล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มให้ดูเนาะโอเคประมาณนี้เลย ก็พิเศษนะครับสำหรับคนที่หาเพชรแบบฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็แจกบัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมแบบฟรีๆลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเพชร Free Fire แบบฟรีๆนะครับผมหรือจะเป็นเกมอะไรก็ตามแต่ที่เติมอยากเติมเกมแบบฟรีๆขอแนะนำแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมซึ่งแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดก็คือจะทำการเล่นเกมเก็บ coin รูปดาวนะครับให้กดตรงแรกตรงที่เป็นรูปดาวเนี่ย coin ตัวนี้นะครับผมความสามารถมันคือสามารถเติมเงินเข้ามือถือได้นะครับผมแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตรทรูมันนี่ได้นะครับผมซื้อขนมซื้ออะไรกินได้เลยเออหรือจะเติมเกมก็ได้นะครับผมอ่าและพิเศษสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ด้านล่างรับไปเลยฟรี หนึ่งพัน coin บวกกับกิจกรรมของมันด้วยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมที่จะได้นะครับผมอ่า ก็ coin ก็สามารถได้จากเกมพวกนี้ครับและขั้นตอนการแรกก็กดไปตรงสีส้มนะครับผมกดไปตรงสีส้มเสร็จนะครับผมเด้งขึ้นมาหน้าตานี้กดไปช่องที่สองครับแลกบัตรทรูมันนี่ได้เลยสำหรับคนที่ coin เยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอาบัตรทรูมันนี่ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ไปแลกได้เลยสำหรับคนที่สนใจอยากได้บัตรทรูมันนี่ฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลดกันนะครับผมฟรีๆไม่ต้องเติมเงินนะครับผมก็เก็บ coin แลกรับบัตรทรูมันนี่เติมเกมแบบฟรีๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมก่อนอื่นมาดูตลาดนัด Free Fire ซึ่งตลาดนัด Free Fire เนี่ยโคตรคุ้มเลยเห็นไหม ซึ่งมันคุ้มยังไงนะครับผมเราสามารถซื้อหินอัพปืนได้นะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วสำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมบอกเลย เออประเด็นหลักคืออันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับผมซื้อสามชิ้นได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือลดราคานะจัดไปเลยนะครับสามร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมซึ่งเนี่ย ตกเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับผมก็ลดแค่สามร้อยยี่สิบนะครับผมคุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มจัดๆนะครับผมเนี่ยแล้วกดรีทีนึงปุ๊บปืนก็ขึ้นมาให้ใหม่นะครับผมสามารถซื้อได้ตลอดเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากอัพปืนนะครับผมก็เทคนิคง่ายๆนะตรงนี้เลยนะครับผมเออใครที่อยากอัพปืนอัพเวลนะครับผมก็ อย่างสกาเมกาลดอนออกบ่อยนะครับผมก็สามารถซื้อได้เลยเห็นปะเลือกได้เลยอันถูกๆนะหรือซื้ออันเดียวก็ได้สองร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าบางคนบอกเฮ้ยเพชรพี่ไปไหนหมดมีแค่ห้าสิบห้าพี่ซื้อไปเมื่อกี้แต่ไม่ต้องเสียใจพี่รับเพชรทุกวันนะพี่ก็มีแอปดีๆนะครับผมก็อยู่ด้านล่างเลยแจกบัตรทรูมันนี่เติมเข้าทรูมันนี่วอลเล็ตแล้วก็เติมเกมตลอดนะครับผมพี่ก็เติมแบบรายเดือนประหยัดไปอีกนะครับผมแล้วก็มีของตึงๆตลอดเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมมาดู สำหรับคนที่ดูตรงนี้นะครับก็คงจะรู้อยู่ว่าหินอัพปืนมันโคตรแพงเลยใช่ไหมเนี่ยเราจะอัพอะไรก็อัพได้นะครับผมถ้าเกิดเราซื้อมาจากร้านค้าฮันสาตัวนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนซองควงนะครับผมซองกระป๋อมนะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะนี่เลยนะครับซื้อสกาเมกาดอนมาสิบอัน อ่าเปิดนี้ก่อนครับอันนี้น่าจะได้ถาวรแล้วนะครับผมพี่คิดว่านะครับผมก็จะเป็นทางด้านของทอมสันอ่าการเวลานะครับผมอินทรามนะครับผมตัวนี้เลยได้ถาวรเรียบร้อยแล้วครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ถาวรไปเลยนะครับแบบนี้เลยซึ่งปืนเนี้ยโคตรดีบวกระยะสองนะครับผมเออ damage ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผมโอเคต่อไปซองกระป๋อมนะครับเอ้ยอันนี้ซองเมกาลดอนนะครับผมนี่ตูมแหมมันอยู่ใกล้กันขอโทษทีนะครับผมนี่ซองไอหินอัพปืนสกาเมกาลดอนนี่อันนี้ซองกระป๋อมนะครับผมซึ่งตัวนี้จะอัพนะครับผมทางด้านของปืน <coughs> ซองบวกอัตราการยิงนะครับผมให้เป็นเวลเจ็ดสักทีแล้วพี่ก็ยังไม่เวลเจ็ดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมใครที่อยากอัพปืนนะครับผมบอกนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ขอแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับผมนี่ token gift ก็เปลี่ยนได้นะครับผมเห็นปะ อ่าเปลี่ยนมาแล้วก็มาอัพอย่างอื่นจะอัพอะไรก็อัพไปนะครับผมนี่เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้ให้ได้สี่ร้อยนะครับเหลืออีกสองร้อยก็น่าจะครบแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนี่สี่สิบหกนะก็กดเลื่อนนะครับผม เลื่อนให้เป็นทางด้านของ Disney Guardian นะครับผมหรือปืน เอ เอ็ม แปด อัพเวลนั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนี่เห็นไหมโคตรคุ้มนะครับผมคุ้มจัดๆเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันสักนิดนึงเช็คของก่อนที่จะไปสุ่มชุดโคโน่นะประเด็นหลักก็คือคลิปนี้อ่ะอันจริงคือชุดโคโน่ไม่ได้อยากได้นะอยากได้หินอัพปืนมากกว่านี่แล้วมาอีกสองร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับผมก็จะได้ท่าอัพปืนเจ็ดแล้วนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยมามาดูนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วประเด็นหลักคลิปนี้คือชุดโคโน่ไม่ได้อยากได้หรอกแต่เล่นให้ดูนะครับผมซึ่งหมุนหนึ่งครั้งหนึ่งเพชรใช่ไหมครับผมครั้งต่อไปมันจะเป็นการเตะลูกบอลนะครับผมให้กระเด็นไปอยู่ในส่วนลดต่างๆอ่ะดูนะครับผม นี่ปึ๊บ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 ตุ้มมา ส่วนลดนะครับผม เตะแล้วลดเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เตะเข้าไปอีกนะครับผม นี่กดปุ๊บก็ไปนะครับผมเห็นไหมอ่าได้กระเป๋าเลยเป็นไงโคตรคุ้มนะครับผมต่อไปเตะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอออันเนี้ยเห็นปะซึ่งชุดโคโน่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเป็นชุดบอลนะครับผมเอาง่ายๆคือสำหรับพี่คือกระจอกอ่ะจริงๆชุดอะไรก็เท่กว่าชุดบอลอีกชุดบอลแจกฟรีก็ดีนะครับผมอันนี้คือไม่ต้องใส่ใจตรงนี้คือ ปัญญาอ่อนนะครับผมอันนี้คือพูดแบบง่ายๆเลยนะครับผมคือชุดบอลสีเหลืองเขาก็แจกถูกไหมแต่ว่าสุ่มเพื่ออะไรมันไม่จำเป็นนะครับผมเออช่างหัวมันนะครับผมไม่ต้องไปเล่นกิจกรรมนั้นคือพี่ก็แค่นำเสนอเฉยๆนะโอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าดิเออน่าจะเป็นกระเป๋าไหมทำมันเป็นเหมือนชุดเลยพี่ก็คิดว่าชุดเป็นกระเป๋ากระปอมเขียวนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยนี่ประเด็นหลักคือหินอัพปืนบอกเลยตั้งค่าสางอยู่อีกสองวันนะสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมไม่มีเพชรก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมเก็บคอยเยอะๆแลกรับบัตรทู แบบฟรีๆเลยนะครับผมทูมันนี่ไปเติมนี่เห็นไหมทอมสันการเวลาที่เราได้มานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เบอร์บวกระยะหนึ่งอ่าบวกระยะสองครับอัตรา reload เร็วขึ้นนะครับผมถือว่าดีทอมสันตอนแรกก็ไม่มีเลยนะตอนนี้โหมีเป็นสิบกระบอกเลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะบอกเลยเปิดมาได้ทั้งปืนได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็ได้หินอัพปืนด้วยโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคก่อนจะไปฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังเล่นกิจกรรมนักบอลนะครับผมหรือบอลโลก free fire บอลโลกไม่จบนะครับผมก็มีชุดให้เราแลกนะครับผมของต่างๆเลยรับตามนี้เลยนะครับและรับโทเค็นฟุตบอล โทเค็นฟุตบอลตัวนี้นะครับพอไปแลกชุดนะครับผมแลกของต่างๆได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมีต่างๆนานาให้แลกนะแลกให้หมดเลยนะครับแบบพี่พี่กดให้ดูเนี่ยเห็นไหม แลกไปเลยนะครับผมแลกให้หมดไปเลยนะครับผม โอเคชิวๆนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นปะ อ่า นี่ก็ชิวๆเนาะก่อนจะไปนะฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้แบบจริงจังเลยนะสำหรับคนที่มีปืนอัพเวลอยู่นะและอยากได้นะไม่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมนี่เลยตลาดนัด free fire ตัวนี้เนี่ยครับผมมีหินอัพปืนขายอยู่นะเออไม่อยากได้อะไรก็เอาหินอัพปืนไปสักห้าห้ากล่องก็ดีนะครับผมมันเผื่อมันจะได้อัพเวลให้เป็นเวลสี่ก็ได้ปลดล็อกบาริตี้ก็ได้ไม่ต้องถึงเวลเจ็ดก็ได้นะครับผมก็คืออัพไปก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปส่วนชุดพี่โดไม่ต้องไปเอาหรอกปัญญาอ่อนนะครับผมจริงๆบอกเลยนะครับผมตรงๆนะเออชุดฟรีก็มีแหมมาสุ่มเฉยเลยนะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับ